วันนี้ก็มาสรุปผล เกียร์ฟอร์ด เอ่อ เอ เอ็ม ที แปดสอง หก speed ว่า เป็นเกียร์ธรรมดาครับว่ามัน มีปัญหาอะไรทำไมถึงเติมน้ำมันเกียร์ไม่ได้ เด้อทำไมถึงเติมน้ำมันเกียร์ยี่ห้ออื่นไม่ได้ ภายในเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน อ่า นี่คือ กางเกงมัน นี่คือเสื้อ เสื้อกางเกง ไปดูกัน ลูกปืน ไปซื้ออยู่เป็น เป็นของไชน่าก็งงอยู่เหมือนกันทำไมของฟอร์ดใช้ลูกปืนไชน่า นี่คือชุดเฟืองเกียร์มันนะครับ นี่คือปลายเกียร์ อ่าที่ปลายเกียร์สี่ปลายเกียร์ห้าอะไรนั่นแหละ เนี่ยผมได้แล้วคือที่รื้อมาไม่ใช่แล้วครับ จะใส่คลัตช์จะใส่ชุดคลัตช์เป็นชุดคลัตช์ ของเอามาแล้วเป็นของลูก ต้องการปลายไว้เนี่ยเสียบตำแหน่งคลัตช์เลยรื้อเกียร์เล่นๆอย่างเงี้ย เงี้ยว การออกแบบของเกียร์ฟอร์ดตัวนี้เป็น ไม่เจอไอ้ synchronizer ไอ้ synchronizer มันเป็น แบบนี้ อ่าไม่ใช่ทองเหลือง อ่าเป็นลูกปืน อ่าเป็นลูกปืนนะครับไม่มีทองเหลือง เขียนได้ว่าไม่มีทองเหลืองเลย แต่มันมีรูน้ำมัน ที่ว่าทำไมถึงใส่ น้ำมันยี่ห้ออื่นไม่ได้ การจริงแล้วรู้แล้วทำไมถึงใส่ไม่ได้การจริงใส่ได้ น้ำมันที่จะใช้ต้องมีลักษณะที่ว่าไม่หนืด นะ พูดถึงไม่หนืดแล้วก็เป็นน้ำมันที่ทนความร้อนสูง คือไม่นำความร้อนไม่เก็บความร้อนคือระบายความร้อนได้สูงเพราะอะไรเพราะว่า อ่าลูกปืนส่วนมากนี่ลูกลูกปืน เข็มมันก็จะเป็นพลาสติก อ่ะไอ้ที่สำคัญเลยนะครับที่ไม่ได้คือนี่ ชุดก้ามปูมันครับ ออกแบบมาให้เป็นพลาสติก อ่ะ เราคิดสภาพพลาสติกถ้าเจอความร้อนสูง อ่าความร้อนสูงโอกาสที่ว่ามันจะ เสื่อมสภาพ แตกหัก ก็มีสูง ดังนั้นน้ำมันเกียร์ที่ใช้คือต้องต้องมีสภาพที่ว่า ไม่นำไม่เก็บเก็บความร้อนสูงคือต้องระบายความร้อนได้ดี คือทนความร้อนสูงนั่นเองคือถือว่าจะเป็นน้ำมันแบบ เป็นสังเคราะห์แท้ จะใช้ได้นะเป็นน้ำมันสังเคราะห์แท้เบอร์ที่ใช้ ผมว่าเบอร์เก้าสิบใช้ไม่ได้แน่เพราะว่า รูชุด มันต้องไงต้องลื่นอ่ะอย่างมุดน้ำมันต้องไปช่วยดันในตัว synchronizer ตัวนี้คือตัวสไลด์มันอ่ะ มันจะได้ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดไม่ติดไม่ขัด อ่าถ้ามันติดขัดมันเข้าเกียร์ยากเกียร์หลุดเลยประมาณนี้ คิดว่าคำนวณว่า อ่ามันก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรแต่บอกเลยว่าถอดยากมาก ลูกปืนก็จะมีลักษณะแบบนี้ เป็นเม็ดๆเล็กๆเรียงกันเป็นพลาสติก ซึ่งถามว่าแข็งแรงไหม มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ถ้าเจอความร้อนสูงๆเข้าไป อ่าแล้วก็อะไรค่อนข้างจะหายาก แต่ถ้ารื้อเกียร์อีกทีนึงเตรียมเลยเลยว่าต้องมีการเปลี่ยนซิล นี่ก็ ต้องทำเกลียวใหม่ ถอดยากมาก ซีลจะรั่ว มีแม่เหล็กหนึ่งตัว คือต้องใช้เครื่องมือพิเศษก็แทบแบบบดอัวเครื่องมือขนมาเราถอดได้ อ่ะนี่ลักษณะมันเดี๋ยวตอนล้างตอนประกอบจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงตอนนี้เอาคร่าวๆไปก่อนว่าลักษณะหน้าตาภายในเป็นอย่างนี้ จุดเฟืองใหญ่มากทนทานแข็งแกร่งแรงเหมือนช้าง แรงแน่นอน อ่าแต่ว่า ปัญหาคือเนี่ย มันมันไม่น่าทำเป็นพลาสติกอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่น่าจะเป็น พลาสติกอ่ะไอตัวอื่นเขาจะเป็นทองเหลืองเป็นก้าปูเป็นเหล็กไปเลยเป็นทองเหลืองไปเลยแต่นี่เป็น พลาสติกมันเลย ข้อดีมีข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือนิ่มนวล เสียงไม่ดัง แต่ข้อเสียคือถ้ามันหมดสภาพนานๆไปเนี่ยอนาคตหมดแน่ กรอบแน่แตกแน่แล้วถึงเวลานั้นก็จะ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะเนี่ยนี่ก็ นี่ไงเริ่มแล้ว ไม่รู้มีขายหรือเปล่า ทั้งหมดมีอยู่แปดตัว ตัวนึงก็มีสองชิ้นไงก็แปดตัวมีสี่ก้าน ทั้งหมดมีสี่ก้านสี่สี่ก้าปูสี่คาบ เวลาออกให้ถอดท่อนท้าย ออกก่อน ท่อนหน้าถอดทีหลังเพราะมันจะมีน็อตเนี่ย ยึดติดกับท่อนหน้า ท่อนหน้าไว้ท่อนหลังต้องถอดออกก่อนถอดด้านนี้คือชุดเพลาหลัง คือมันจะมีบูทรองตัวเนี้ย ต้องอัดต้องดูดดูดบูทออก ลูกปืน อัดดูดลูกปืนออกมันจะใช้ตัวดูดอย่างเดียวครับ เคาะไม่ได้เคาะเคาะเยินแน่ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีลูกปืนชุดนึง ดูดออก และปลายเกียร์นั่นจะมีตัวนี้ยึด ยึดประกับไว้ที่เสื้อเกียร์ไม่ให้ลูกปืนหนี เอาตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยดูดลูกปืนออก อ่ะนี่คือคร่าวๆ เดี๋ยวก็ล้างแล้วก็ อันนั้นใกล้ละมาด้าก็ดุน อะไรรอละ คัน คันมากๆโอเค ไปละงานต่อ